สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับท่านว่าที่ร้อยตรีธนะสิทธิ์ เอี่ยมอนันชัย ท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายปฏิบัติการ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ที่ท่านให้เกียรติกับสกพ.มาพูดคุยทั้งในฐานะของ กรมอุตุนิยมวิทยาและโฆษกประจำกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามท่านค่ะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้เป็นอย่างไร แล้วคาดการณ์ว่าในอีก 10 วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร และจะมีผลอย่างไรกับ PM 2.5 ค่ะท่าน
ครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นก็ต้อง เรียนว่าทางท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านดร.ณัฐพล ณัฐสมบูรณ์เนี่ยได้มอบหมายให้กับผมมา นำ มา รายงานเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนะครับแล้วก็ผลกระทบที่อาจเกิดจากฝุ่นละอองนะครับหรือการสะสมฝุ่นละอองหรือหมอกควันเนี่ย
ค่ะ
ของประเทศไทยในวันนี้นะครับ ซึ่งสภาพอากาศ ในวันนี้นะฮะเราได้พบว่ามีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงเนี่ย ซึ่งกำลังปานกลางนะครับจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งหรือภาษาที่เราใช้คือระลอกใหม่บ้างระลอกหนึ่งบ้างเนี่ย ตอนนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางแถว ประเทศไทยตอนบนคือทางภาคอีสานก่อนนะฮะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในของประเทศไทยนะผลกระทบต่อภาคเหนือภาคอีสานอันนี้จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงเกิดขึ้นนะครับอุณหภูมิที่เราให้ลดลงเนี่ยประมาณ 2-4 องศา แล้วทีนี้ส่วนภาคอื่นๆเนี่ย คือลักษณะมวลอากาศเย็นนะจะค่อยๆแผ่ลงมาภาคอีสานและภาคเหนือแล้วก็ค่อยๆลงมาถึงภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่อไปเนี่ยแล้วจะทำให้ภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะอุณหภูมิลดลงเราคาดไว้ที่ประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้น
3 อง
ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยจะรู้สึกอากาศเย็น ไม่หนาวนะครับของทางอีสานทางเหนือเนี่ยอากาศจะหนาวเย็น บางพื้นที่จะมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์หนาวโดยเฉพาะยอดภูยอดดอยเนี่ยหนาวแน่ แต่ว่าพื้นราบเนี่ยอาจจะอยู่อากาศเย็นๆก่อนแล้วอุณหภูมิจะลดลงอาจจะบางพื้นที่อาจจะแตะอยู่ใน ลักษณะอากาศหนาวเกิดขึ้นคืออุณหภูมิต่ำกว่า 16 องศานะฮะจนถึง 8 เนี่ยนะครับแต่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑลเนี่ยอันนี้อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น
เย็น
บางพื้นที่อาจจะเย็นๆแต่ไม่ถึงเกณฑ์หนาวนะครับนี่คือระลอกที่มันจะเข้ามามีผลกระทบ
ค่ะ
แล้วจะทำให้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้น
ค่ะ
พอแรงขึ้นขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้คลื่นลมแรงขึ้นด้วย
อืม
นะครับแรงขึ้นด้วยโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคลื่นลมอ่ะจะแรงมากกว่าฝั่งตะวันตกนะ ฝั่งคือภาคใต้ฝั่งตะวันตกเพราะฉะนั้นใน
อืม
24 ชั่วโมงข้างหน้าหรือ 2-3 วันข้างหน้าลักษณะอากาศจะเป็นอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะซึ่งมีกำลังปานกลางเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุม ทีนี้จะทำอย่างไรบ้างมันจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนนะอากาศหนาวเย็นเกิดขึ้นแน่นอนตามบริเวณที่ได้บอกไปนะครับ ทีนี้ถามว่าฝุ่นละอองล่ะ ฝุ่นละอองก็มีผลกระทบในช่วงวันที่นะครับวันนี้ 28 29 30 31เนี่ยลักษณะอากาศนะกับฝุ่นละอองเนี่ยฝุ่นละอองจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
คือการกระจาย หรือการห่างของฝุ่นละอองเนี่ยการสะสมน้อยลง
ค่ะ
เพราะลมแรงนะครับแล้วบางพื้นที่นะอาจจะมีการแปรปรวนนะโดยเฉพาะแถวภาคตะวันออกเนี่ยอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ
อืม อืม
หรือไม่แถวภาคกลางตอนล่างนะครับแต่ภาคใต้เนี่ยมีฝนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรณี
อืมค่ะ
ลักษณะอากาศที่มันเข้ามาปกคลุมเนี่ยมันจะทำให้กรุงเทพมหานครหรือเมืองใหญ่ๆนะครับการสะสมฝุ่นละอองลดลงนะครับประมาณสัก
อืม
2-3 วันนะ 29 30 31ทีนี้พอถึงวันที่1
อืม
1 2 3 ไปแล้วเนี่ยมวลอากาศเย็นนี้อ่อนลง
อืม
อ่อนลงลมอ่อนด้วยพอลมอ่อนปั๊บตอนเช้านะจะมีหมอกเกิดขึ้นและอาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในบางพื้นที่ด้วยตรงนี้แหละทำให้
ค่ะ ค่ะ
เพดานในการลอยตัวของฝุ่นละอองเนี่ยต่ำ
อื
นะฮะไม่สูงมากนักก็จะทำให้การสะสมของฝุ่นละอองมีมากขึ้น
ม อืม
อันนี้มีมากขึ้นในทุกภาคเลยในช่วงวันที่
ค่ะ
1 2 3 นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับแล้วทีนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ลงมาอีกไหม
1 2 3 ค่ะ อืม
นะครับถ้ามีลงมาอีกมันก็จะทำให้ลักษณะอากาศก็จะกลับมาก็คือมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อที่จะเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อนอันนี้อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเปรี้ยงป้างละเพราะลมก็จะเปลี่ยนทิศจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นลมตะวันออกจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้
อืม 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 อืม
ประมาณนี้ เอาความชื้นเข้าไปแล้วเจออากาศร้อนเจออากาศเย็นขึ้นมาปะทะกันเนี่ยก็จะทำให้มี ฝนฟ้าคะนองหรือเป็น ถ้าเข้าสู่ฤดูร้อนน่ะร้อนจะจัดเนี่ยก็จะเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในฤดูร้อนเช่นนี้นะ
อืม อืม
เราคาดว่าปีนี้ ช่วงมีนาคมปริมาณน้ำฝนจะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย นะครับใน30ปีนะครับแต่ว่าช่วงเมษาเนี่ยจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยเพราะฉะนั้นลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น
อืม อืม
ได้มากหน่อยในช่วงประมาณสัก เมษาหรือมีนาเมษาพฤษภาอันนี้ต้องติดตามลักษณะอากาศต่อไปเพราะลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทุกวัน ลักษณะการสะสมของฝุ่นละอองนะครับก็ให้ระมัดระวังในช่วงประมาณวันที่1 2 3นะเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะ ปกติแล้วมันเป็นอย่างนี้ไหมคะที่มวลอากาศเย็นมาเป็นระลอกแล้วก็มาระยะสั้นๆแล้วก็ถอยไปแล้วก็มาใหม่ มันเป็นลักษณะที่ปกติไหมคะเกี่ยวข้องกับ climate change อะไรไหมคะที่เราเจออยู่ตอนนี้
ไอ้เรื่อง climate change มีผลกระทบอยู่แล้วเพราะอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อยๆ
อืม มันสูงขึ้น
สูงขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยก็สูงขึ้นพอสูงขึ้นสมดุลความร้อนของโลกใบนี้เปลี่ยน แน่นอนนะมันมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่บางพื้นที่ไป
อืม อืม
ประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ว่าลักษณะมวลอากาศเย็นเนี่ยที่มันแผ่ลงมาแล้วมันอ่อนลงไปมันเป็นเรื่องของฤดูหนาวอยู่แล้ว
ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับฤดูร้อนก็เหมือนกันกรณีที่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะให้สังเกตนะมีนาเมษาพฤษภาถ้ากรมอุตุบอกว่า
อืม
จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแสดงว่ามันมีมวลอากาศเย็นกระแทกลงมาละ
อืม
เย็นต้องปะทะร้อนมันถึงเกิด
อืม
ก็คือภาษาที่เราใช้คือลมสองกระแสมันมาพัดรวมกันเรียกว่าสอบกันนั่นแหละมันจะทำให้เกิดือากาศแปรปรวนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหรือฝนพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
อ ม ค่ะ อืม อืม
อันนี้คือปรากฏการณ์ทางด้านอุตุนิยมวิทยานะด้านอากาศมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อืมค่ะ ทีนี้เราก็
ส่วนภาคใต้นะภาคใต้การสะสมฝุ่นละอองน้อย
ค่ะ
เพราะว่ามีทั้งฝนลมแรงนะครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องระวังในช่วง1 2 3แต่ว่าระลอกใหม่เนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปตอนนี้ยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าจะระลอกไหลจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ตอนนี้คือ ระลอกที่ผ่านไปจะมีระลอกใหม่อยู่แล้วนะครับถัดจากนี้ไปนะมันจะอ่อนลงอยู่ประมาณสัก
อืม
3-4 วันประมาณนี้เราก็จะ
อืม มาใหม่
ค่อยๆขยับออกมานะมันไม่มาทันทีหรอกนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะใช้เวลาสักสัปดาห์หนึ่งประมาณนี้ครับ
อื มค่ะ แล้วถ้าอย่างเงี้ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆอย่างเนี้ยท่านจะแนะนำพี่น้องประชาชนให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างไรคะเพื่อที่จะได้เตรียมตัวป้องกัน สุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ
อากาศหนาวเย็นมีผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้น ใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็เครื่องนุ่งห่มเนี่ยอย่า ให้เครื่องนุ่งห่มที่หนาหน่อยนะครับแต่ถ้าอย่างคนที่แข็งแรงนะ รู้สึกอากาศเย็นๆเนี่ยถ้าแถวกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลหรือภาคกลางภาคออกเนี่ยเราก็อากาศสบายๆนะครับ ถ้าจะต้องสวมใส่ก็ประมาณทั้งเสื้อแจ็คเก็ตสัก2 ชั้นนะฮะแต่ว่าเป็นห่วงสุขภาพของผู้สูงอายุครับอันนี้คือต้องดูแลท่านเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากอากาศหนาวเย็นที่มาปกคลุมลักษณะแบบนี้แหละนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองมากนะคะ ในเรื่องของการดูแลผลกระทบต่อสุขภาพจากความหนาวเย็นก็ส่วนหนึ่ง ในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ยังไงก็ยังคงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ ลดการเกิด ฝุ่น PM 2.5 นะคะ จะงดการเผาในที่โล่งนะคะ พยายามใช้รถแล้วดูแลรถยนต์ให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ จอดรถดับเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยเสมอเมื่อออกนอกบ้านนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจาก PM 2.5 และโควิด -19 ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ